หักมุมเลยแล้วกัน ในสิ่งที่เขาจะแบ่งปันนะคะลูกา13เก็บไว้ให้อาจารย์หม่อมมาแบ่งปันนะคะ ก็วันนี้อยากจะแบ่งปันเรื่อง ในกิจการนะคะกิจการบทที่16เรื่องเปาโลกับซีลาสนะคะ กิจการบทที่16โอเคเอาไปตั้งแต่ข้อ16นะเปาโลกับซีลาสอยู่ในคุก ข้อ16บอกว่าเมื่อเรากำลังออกไปยังที่สำหรับอธิษฐานมีทาสสาวคนหนึ่งที่มีผีหมอดูเข้าสิงมาพบกับเรานางหาเงินให้กับเจ้านายทั้งหลายของนางได้เป็นจำนวนมากด้วยวิธีการทำนายทายทัก ข้อ17นางเดินตามเปาโลกับเราไปร้องว่าคนเหล่านี้แหละเป็นทาสของพระเจ้าสูงสุดมากล่าวประกาศทางรอดให้กับพวกท่าน นางทำแบบนี้อยู่หลายวันแต่เปาโลรำคาญใจหันมาสั่งผีนั้นว่าในพระนามของพระเยซูคริสต์จงออกมาจากตัวเขาผีนั้นก็ออกทันทีเอาแค่นี้ก่อนนะคะ มันเป็นคำถามมากเลยที่ข้าพเจ้าเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วก็ถามมันมีคำถาม question mark อยู่ในหัวว่าเฮ้ยมันดีไม่ใช่หรอที่ ผีมันก็ช่วยประกาศข่าวประเสริฐให้กับ พระเจ้าอ่ะทำไมเปาโลมันกวนใจเปาโลอ่ะทำไมมันกวนใจ เปาโลแล้วเปาโลสั่งมันออกมาจริงๆแล้วในเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นหลายๆครั้งในพระกิตติคุณสี่เล่มของพระเยซูนะผีก็จะมาพูดแบบเนี้ย พระเยซูเป็นท่านมา รบกวนเราก่อนเวลาทำไมยังไม่ถึงเวลาเลยท่านจะมา พิพากษาเราก่อนเวลาทำไมอะไรเงี้ยเหมือนกับผีก็ช่วยประกาศอ่ะ ช่วยใช้ปากคนที่ถูกผีเข้าสิงอ่ะประกาศออกไปให้ผู้คนได้รู้ว่าเนี่ยคือพระเจ้านะอันเนี้ยคือสาวกผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดนะอะไรเงี้ย ในมองในมุมของมนุษย์นะเราก็คิดว่า เฮ้ยมันก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่หรอ ที่ผีมันก็ช่วยประกาศนะช่วยประกาศว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าช่วยประกาศว่าเรากำลังเคลื่อนในพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่นะอะไรเงี้ย แล้วทำไมเปาโลมาไล่มาขับผีตัวนั้นออกแล้วหลายๆครั้งพระเยซูก็ขับผีที่มันกวนใจพระเยซูเนี่ยออก สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้รับนะคะข้าพเจ้าได้เข้าใจอย่างนี้ว่า คือเมื่อถ้า สำหรับในพระคัมภีร์ตอนนี้นะใช่ผีมันพูดความจริงมันพูดว่า เปาโลกับทีมคณะของเปาโลเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าสูงสุดมาประกาศทางรอดให้กับคนที่อยู่ในเมืองนั้นแหละจริงอันนี้จริงเลย แต่ถ้าเปาโลไม่ขับออกเนี่ย มันยังขืนพูดต่อเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่า ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ให้จบนะเราจะเห็นว่านายคุกเนี่ยก็กลับใจมาเชื่อพระเจ้าแล้วเขาก็รอดทั้งครอบครัว คือมันเกิดขึ้นจริงไงสิ่งที่ผีพูดเนี่ยมันพูดจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงแต่ถ้าเปาโลไม่รีบขับออกก่อนเนี่ย สิ่งที่ผีพูดเนี่ยแล้วคนเห็นคนได้ยินและอีกวันนึงอ้าวคนมาเชื่อพระเจ้าจริงๆคนมา แสดงว่าผีนี่มันของจริงนี่หว่าผีนี่มันก็รู้จริงเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม พระเจ้าเนี่ย ไม่อยากจะใช้ ปากของผี ประกาศข่าวประเสริฐ แต่พระเจ้าอยากจะใช้ปากของลูกๆของพระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐ เพราะว่าอะไรเพราะเมื่อผีมันประกาศข่าวประเสริฐเมื่อผีมันพูดความจริงเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผีทำสิ่งหนึ่งที่มารซาตานทำเป็นลักษณะของมารก็คือมันมาเพื่อยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่ามันมาเพื่อลักขโมยลักฆ่าและทำลาย มันขโมยพระเกียรติสิริของพระเจ้าไป เมื่อคนได้เห็นว่าเฮ้ยผีมันพูดจริงและสิ่งที่ผีพูดเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงมันพูดก่อนใช่ไหมผีก็เผยชนะได้นะมารซาตานก็เผยชนะได้นะแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงอย่างนั้นได้ด้วยนะ แล้วถ้าสิ่งเหล่านั้นออกมาจากของมารซาตานออกมาจากปากของผีเนี่ย คนจะให้เกียรติใครคนจะให้เกียรติสิริแก่ใครคนจะเชื่อใครก็เชื่อผีสิ คนจะไม่ได้เชื่อพระเจ้า เพราะอะไรเพราะมารมันมาเพื่อขโมยเกียรติสิริของพระเจ้าแทนที่คนจะถวายเกียรติพระเกียรติสิรินี้แด่พระเจ้า ผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าพูดจริงแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วลูกๆของพระเจ้าเมื่อพระองค์พูดแล้วเนี่ยเมื่อลูกๆของพระองค์ เมื่อพระเจ้าพูดผ่านลูกๆของพระองค์แล้วเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นจริงเนี่ย ลูกของพระองค์จะถวายเกียรติสิริแด่พระเจ้า คนของพระเจ้าจะถวายเกียรติสิริแด่พระเจ้า แต่ถ้าผีหรือมารซาตานมันพูดแล้วมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันได้รับเกียรตินั้นจริง สิ่งที่มันทำก็คือมันจะไม่ถวายเกียรติสิรินั้นแด่พระเจ้าเพราะมารซาตานมัน ถูกขับไล่ออกมาจากสวรรค์เพราะเหตุนี้แหละเพราะมันอยากจะรับเกียรติอยู่คนเดียว มันขโมยพระเกียรติของพระเจ้าไปเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็นการเปิดเผยสำแดงอะไรก็ตามที่มัน ที่พระเจ้าปลดปล่อยผ่านทางลูกๆของพระองค์เนี่ย มันจ้องที่จะขโมยมันจ้องที่จะขโมยแล้วใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเพื่อตัวเองได้รับเกียรติอันนี้คือวิถีของมารวิถีของมารซาตานเราเห็นได้ เราเห็นได้จากไหนอะเห็นได้จากในพระคัมภีร์นี่แหละเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนมากเลย มันพยายามที่จะมาแอบแฝงแล้วก็เนียนอห่อหมกตามทำเนียนเนี่ยเราก็ประกาศข่าวประเสริฐนะเราก็ช่วยผู้รับใช้ของพระเจ้าพูดความจริงนะแต่ อาจารย์เปาโลรู้เล่ห์กลของมาร อาจารย์เปาโลรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของมารซาตานอาจารย์เปาโลเลยหันมาสั่งผีนั้นบอกว่าในนามพระเยซูจงออกไป เพราะฉะนั้นพี่น้องคะ พระเจ้า ให้จิตวินิจฉัยกับเราที่จะมองเห็นว่าอะไรมาจากพระเจ้าอะไรไม่ได้มาจากพระเจ้าบางครั้งเนี่ยมารซาตานเนี่ย ศัตรูเนี่ยมันพยายาม ใช้วิถีทางแบบพระเจ้าแบบแนบเนียนแยบยลมาก ให้เราฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้เราเคลื่อนตามพระองค์เหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลทำอาจารย์เปาโลบอกว่าจงออกไปและผีนั่นก็ออก ผีนั่นออกเกิดอะไรขึ้นมาดูข้อที่19นะคะ ส่วน พวกเจ้านายของนางเมื่อเห็นว่าหมดหวังที่จะได้เงินแล้ว พวกเขาจึงจับเปาโลและซีลาสมาหาพวกเจ้าพนักงาน มาหาพวกเจ้าพนักงานอย่างที่ว่าการ เมื่อนำตัวมาถึงพวกผู้ว่าการเมืองแล้ว จึงกล่าวว่าคนเหล่านี้เป็นพวกยิวก่อการวุ่นวายมากในเมืองของเราและสั่งสอนธรรมเนียม ซึ่งเราชาวโรมันไม่ควรจะรับ หรือถือเอาเลย ข้อ22ฝูงชนก็ฮือเข้ามาเล่นงานเปาโลและซีลาสและพวกผู้ว่าการ เมืองผู้ว่าการสั่งให้กระชากเสื้อของท่านทั้งสองออกและเฆี่ยนด้วยไม้ เมื่อเฆี่ยนไปหลายทีแล้วก็จับไปไว้ในคุก และกำชับนายคุกให้ดูแลอย่างเข้มงวด เมื่อนายคุกรับคำสั่ง จึงพาเปาโลกับซีลาสไปยังห้องขังชั้นในเอาเท้าใส่ขื่อไว้อย่างแน่นหนา โอ้โห สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่ เปาโลได้เคลื่อนตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือทำไมมันกวนใจเปาโลรู้ไหมสิ่งที่ผีพูดเนี่ย เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเปาโล มันรบกวนการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ปรารถนาที่จะให้ข่าวประเสริฐ หรือจะให้การเปิดเผยสำแดงเนี่ยออกมาจากปากของศัตรู พระองค์อยากจะเคลื่อนผ่านลูกๆของพระองค์ พระองค์ไม่อยากจะให้ศัตรูขโมยสิ่งที่พระองค์ปลดปล่อยให้กับลูกๆของพระองค์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์และหากำไรในสิ่งที่มารซาตานมันทำเนี่ย มันพยายามที่จะเอาการเปิดเผยสำแดงเนี่ยไปใช้และหากำไรหาเกียรติใส่ตัวเอง มันเลยกวนใจเปาโล เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเปาโล เมื่อ เปาโลสั่งขับผีนั้นออก สิ่งที่เกิดขึ้นกับเปาโลคือเปาโลต้องรับผล มันมีเหตุการณ์ต่อต้านเปาโลเกิดขึ้นทันทีชัดเจนเลยนะคะ ทันควันเลยก็คือเปาโลตกที่นั่งลำบากแล้วตอนนี้ เปาโล ไม่ได้ทำอะไรเลย ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเป็นเหมือนเปาโลเนี่ย แต่ก่อนเปาโลยังมีเวลาไปเย็บเต็นท์เนาะ ยังมีเวลาไปเย็บเต็นท์ ยังมีเวลาไปทำงานหาเงิน อยากได้อะไรพอทำงานหาเงินแล้วเนาะ ตัวอยากได้อะไรตัวก็ซื้อ อยากได้อะไร อยากมีอะไรเราก็ซื้อ มีเงินซื้อไง แต่ตอนเนี้ยงานของพระเจ้ามันเพิ่มขึ้น มันเลยทำให้เปาโลเนี่ยไม่มีเวลาไปทำงานไปเย็บเต็นท์อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเปาโลจึงเสียสละ การทำงานหาเงิน make money เพื่อที่จะตอบสนองนิดตอบสนองเนื้อหนังของตัวเองเนี่ยออกไป และลุยเต็มที่กับภารกิจรับใช้พระเจ้า แต่ดูสิสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเปาโล ถ้าเปาโลเป็นมนุษย์เนื้อหนัง ถ้าเปาโลคิดแบบมนุษย์เนื้อหนังนะ เปาโลก็จะคิดว่า เฮ้ย ฉันอุตส่าห์เสียสละ อะไรต่างๆมากมาย ฉันอุตส่าห์เคลื่อนไปในอาณาจักรของพระเจ้า ฉันอุตส่าห์ไม่ไปทำงานหาเงินเพื่อจะดูแลตัวเอง เพื่อจะตอบสนองนิดเนื้อหนังของตัวเอง แล้วดูสิสิ่งที่ฉันได้รับกลับมาเขาทำแบบนี้กับฉันเหรอ หลายครั้งเราก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะ คือหลายวันที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็อยู่ในสภาวะนี้แหละ เอานี่พูดความจริงจากใจเลย อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ฉันทำผิดอะไรวะเนี่ย ฉันทำอะไร ทำไมผู้คนต่างแบบ มาลุมว่าฉันอะไรเงี้ย จริงๆเขาไม่ได้ว่าเราหรอก เขาว่าพระเจ้า แล้วไอ้ตัวเรานี่แหละ จริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าเปาโลเขาไม่ได้เกลียดชังเปาโลแต่ว่าเผอิญว่าเปาโลเนี่ยรับใช้พระเจ้า แล้วคนที่เกลียดชังพระเจ้าคือมารซาตานที่อยู่เบื้องหลังผู้คน มารซาตานมันใช้ใครไม่ได้มันก็ใช้คนที่อ่อนแอคนที่มีวิญญาณของโลกคนที่ไม่ได้เติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเปิดช่องว่างให้กับมารซาตานมารซาตานมันก็ใช้คนเหล่านั้นแหละที่ยังรักเกียรติเงินทองชื่อเสียงรักสิ่งต่างๆที่อยู่ในโลกมันก็ใช้สิ่งเหล่านั้นมาล่อลวงคนเหล่านั้นเพื่อจะเปิดช่องว่างและใช้คนเหล่านั้นเพื่อทำร้ายคนของพระเจ้า ศัตรูที่แท้จริงของเราไม่ใช่มนุษย์แต่ศัตรูที่แท้จริงของเราคือมารซาตานเพราะฉะนั้นเนี่ยพระคัมภีร์จึงบอกว่าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปอย่าต่อสู้มนุษย์แต่ให้เราต่อสู้กับมารซาตาน เมื่อเราต่อสู้กับมารซาตานเนี่ยมันจะหนีท่านไปมันจะหนีไปยังไงเพราะ มันต่อสู้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่ได้ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่อยู่ในเรามันต่อสู้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าผู้รับใช้ของพระเจ้าจมอยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนที่อาจารย์โฮได้แบ่งปันเมื่อกี้นะในยอห์นบทที่14ที่พระเยซูบอกว่าอย่าทุกข์ใจเลยเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะท่านทำเองแต่เราที่อยู่ในท่านจะเป็นผู้ทำใช่ไหม แต่ถ้าเรามัวแต่ทุกข์ใจถ้าเรามัวแต่จดจ่อกับสิ่งที่อยู่ในโลกสิ่งเดียวนะที่ทำให้เรากังวลใจได้ก็คือสิ่งที่อยู่มันอยู่ภายใต้ฟ้านี่แหละภายใต้ฟ้ามันปัญญาจารย์บอกว่าภายใต้ท้องฟ้าเนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่ๆมันมีแต่สิ่งเก่าๆแล้วมันทำให้จิตใจของมนุษย์เนี่ยว้าวุ่น แต่มีเพียงพระวิญญาณบริสุทธิ์มีเพียงสวรรค์มีเพียงพระเจ้าพระบิดาพระเยซูเท่านั้นที่จะปลดปล่อยสันติสุขแท้ให้กับเราได้ ถ้าเราจดจ่ออยู่ที่พระองค์เราจะรับสันติสุขมาจากพระองค์แต่ถ้าเราจดจ่ออยู่ที่โลกนี้มันก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ใจสารพัด สารพัดสารเพเนาะมันก็จะสารพัดปัญหาถาโถมเข้ามาคนนั้นอย่างนั้นคนนี้อย่างนี้คนนั้นจะเอาแบบนั้น มันไม่จบไม่สิ้นสักที แล้วเมื่อเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรากังวลใจแล้วทำให้เราเป็นทุกข์ใจนี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูบอก แล้วเมื่อเราจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราจมนะมันจะทำให้เราไม่สามารถเดินต่อกับพระเจ้าได้ แล้ว มันมีวิธีไหนล่ะที่จะทำให้เราเคลื่อนต่อกับพระเจ้าได้พระเยซูคริสต์ก็บอกในเมื่อ <coughs> ในยอห์นบทที่14เนาะที่อาจารย์โฮสได้แบ่งปันเมื่อกี้นะคะว่า ให้เราเติมเต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละจะให้กำลังเราจะช่วยเราที่จะเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ พระองค์จะให้กำลังเราไม่ใช่แค่ให้กำลังเรานะพระองค์จะนำเราแล้วพระองค์จะจัดเตรียมหนทางที่อัศจรรย์ที่เหนือธรรมชาติให้กับเราด้วยซึ่งมนุษย์ทำไม่ได้ นี่แหละคือหนทางที่พระเยซูกำลังชี้ให้สาวกของพระองค์เดิน ด้วยกำลังของมนุษย์มันเดินไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นพระเยซูเลยบอกว่าอย่าทุกข์ใจเลยเพราะว่าพระวิญญาณที่อยู่ในท่านเนี่ยพระองค์จะทูลขอพระวิญญาณ จากพระบิดาให้และพระวิญญาณที่อยู่ในท่านเนี่ยจะนำท่านไปอย่างอัศจรรย์ อาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเมื่ออาจารย์เปาโลรับการเติมเต็มจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วเนี่ย อาจารย์เปาโลก็เคลื่อนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้ว่าการต่อต้านมันแน่นหนามากอันนี้แบบการต่อต้านแบบประชันชิดเลยนะคะใส่คือที่เท้าอย่างแน่นหนาพระคัมภีร์ได้บันทึกแบบนี้ไว้นะคะ ก็คือแบบ โดนขังคุกอ่ะ ซวยอะไรอย่างเงี้ยโดนขังคุกแบบไปไหนก็ไม่ได้โดนขังคุกก็ไม่ใช่เพราะความผิดตัวเองเพราะความรักคนอื่นเพราะเห็นแก่ ความรอดของคนอื่นเพราะมีหัวใจที่รักคนอื่นอยากจะให้คนอื่นได้รับความรอดอ่ะ เลยตกที่นั่งลำบากอ่ะ แต่สิ่งที่เปาโลตอบสนองค่ะ อาจารย์หม่อมเคยสอนไว้ตอนที่ก็จะจำได้ตอนที่เราไปค่ายผู้นำค่ายผู้สอนเนาะที่ชลบุรีอาจารย์หม่อมบอกว่าเราจะเห็นได้จาก การตอบสนองว่าคนนี้เป็นผู้นำมีความเติบโตฝ่ายวิญญาณหรือไม่เราจะเห็นได้จากการตอบสนอง ต่อปัญหาหรือต่อสถานการณ์ของคนคนนั้นว่าเขาตอบสนองอย่างไรเขาตอบสนองด้วยเนื้อหนังไหมเขาตอบสนองด้วยความอ่อนแอไหมเขาตอบสนองด้วยความคิดของมนุษย์ไหมหรือเขาตอบสนองด้วยการนิ่งและฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์และเคลื่อนตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่สิ่งที่อาจารย์เปาโลสำแดงให้เราเห็นเนี่ยชัดเจนมากว่าอาจารย์เปาโลเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณและอาจารย์เปาโลตอบสนองด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในข้อ25นะคะบอกว่าแต่ในเวลานั้นประมาณเที่ยงคืนเปาโลกับศิลาสกำลังอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าและนักโทษหลายๆคนที่อยู่ในคุกก็กำลังฟังอยู่ โอ้โห ซวยไม่ใช่เพราะการกระทำของตัวเองซวยเพราะว่ารักคนอื่นตกที่นั่งลำบากเพราะว่าเห็นแก่คนอื่นแล้วยังนมัสการพระเจ้าได้อยู่มันเหนือมนุษย์มนานะนี่แหละคือวิถีของพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละคือวิถีของพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะให้ลูกๆของพระองค์เป็น ไม่ใช่ให้มาจมอยู่กับปัญหาและตอบโต้ด้วยเนื้อหนัง นั่นเป็นวิถีของมนุษย์แต่วิถีของพระเจ้าพระองค์อยากจะให้มนุษย์อยากจะให้ลูกๆของพระองค์เติบโตอย่างแบบนี้พระเจ้าพระเยซูก็สอนในมัทธิวนะคะบอกว่า ให้เรารักศัตรูของเราให้เรา ถ้า เขาตบแก้มขวาก็เอาแก้มซ้ายให้ตบต่อถ้าเขาขอเสื้อชั้นนอกก็แถมเสื้อชั้นในให้ด้วยถ้าเขาเกณฑ์ให้ท่านเดิน1 กิโลเอาไปเลย2 กิโลอะไรเงี้ย คือแบบ ทำด้วยความรักอะทำด้วยความเต็มใจยอมไม่ตอบโต้ด้วยเนื้อหนังแต่ตอบสนองด้วยความรักตอบสนองด้วยพระลักษณะของพระเจ้าในชีวิตแล้วสำแดงเพราะการกระทำอย่างนั้นจะเป็นเหมือนกับการที่สุมไฟที่ลุกอยู่บนหัวของศัตรูเนี่ยให้มันลุกมากยิ่งขึ้น <laughs> เขามีบอกงั้นนะคะเมื่อ อาจารย์เปาโลกับ ศิลาส กำลังร้องเพลงและอธิษฐานกันอยู่ทันใดนั้นข้อ26นะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานค่ะเมื่อเราเคลื่อนตามพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราไม่ได้ตอบสนองตามเนื้อหนังของเราเมื่อเราตอบสนองในฝ่ายวิญญาณเมื่อเราเคลื่อนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันใดทันทีนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานค่ะ26บอกว่าในทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงจนรากคุกสั่นสะเทือนสถานและประตูคุกเปิดหมดทุกบานเครื่องจองจำก็หลุดจากพวกเขาทุกคน มนุษย์ทำไม่ได้นะมันไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์แต่เป็นฝีมือของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นฝีมือของพระเจ้ามนุษย์ทำแบบนี้ไม่ได้ข้อ27เมื่อนายคุกตื่นขึ้นมาเห็นประตูคุกเปิดออก คิดว่าพวกนักโทษหนีไปหมดแล้วจึงชักดาบออกมาเพื่อจะฆ่าตัวตายแต่เปาโลร้องเสียงดังว่าอย่าทำร้ายตัวเองเลยเพราะเรายังอยู่ที่นี่กันทุกคน มาถึงตอนนี้นะคะ อาจารย์เปาโลเนี่ย ล้ำกว่าที่เราเป็นอีก แค่เผชิญกับสถานการณ์ทุกข์ยากลำบากเพราะไม่ใช่ต้องทนทุกข์เพราะพระคริสต์ไม่ใช่ทนทุกข์เพราะการกระทำของเราเนี่ยเราว่าแล้วเรายังสรรเสริญพระเจ้านมัสการอธิษฐานพระเจ้าได้อีกเนี่ยมันยากแล้วนะ แต่เมื่อประตูคุกเปิดออกแล้วอ่ะทำไมโหมันง่ายที่เราจะเพ่นนะถ้าเป็นเรานี่เพ่นแนบไปละโกยแนบไปละแต่เปาโลไม่ไปไหนอะค่ะ เพราะอะไรเพราะเขาฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าให้อยู่ต่อทำไมพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้อยู่ต่อ พี่น้องถ้าพี่น้องอ่านดูครบหมดเนี่ยจริงๆเปาโลมีสิทธิ์ที่จะ วิ่งออกจากคุกได้ในตอนนั้นเลยอ้าวพระเจ้าเปิดประตูขนาดนั้นแล้วประตู เปิดอ้าซ่าขนาดนั้นแล้วอ่ะโอ้ยใครไม่วิ่งหนีก็แปลกละแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่าให้รอก่อนเพราะอะไร เพราะมันมีคนที่กำลังจะมาถึงความรอดอยู่ที่นี่ มันมีคนที่กำลังจะรับความรอดที่กำลังจะรับข่าวประเสริฐจากพระเยซูคริสต์คือนายคุกนั่นน่ะรออยู่ที่นี่ บางครั้ง เราจำเป็นต้องเสียสละ บางครั้งเราจำเป็นต้องสูญเสียผลประโยชน์บางอย่าง บางครั้งแทนที่เราจะไปทำงานแล้วได้เงินได้การดูแลได้เงินมาใช้จ่ายใช้สอยในสิ่งที่เราต้องการเราจำเป็นต้องเสียสละสิ่งนี้เพื่ออะไรเพื่อคนที่กำลังรอความรอดรอคอยความรอดรอเราอยู่ เมื่อพระเจ้าเรียกเราบางครั้งนะ บางครั้งเราอยากจะไปทำงานอะไรเงี้ยแทนที่จะไปทำงานพระวิญญาณเร้าในใจมากเลยวันนี้ให้ไปอธิษฐานเผื่อคนนั้นให้ไปใช้เวลากับคนนั้นให้ไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนนั้น เราเคลื่อนตามพระองค์ไหม ทั้งที่เราจะต้องสูญเสียทั้งที่เราต้องเสียสละอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องเสียนัดอาจจะต้องเสียความสัมพันธ์กับบางคนแต่เพื่อเห็นแก่คนที่จะได้รับความรอด เราเห็นแบบนั้นไหม แต่อาจารย์เปาโลทำแบบนั้นแม้ว่าเขามีโอกาสที่จะออกจากคุกแล้วเขาก็ไม่ไปไหนเขารอคอย ให้ นายคุกได้รับความรอดก่อน แม้ว่าเขาจะต้องถูกจับใส่คือเหมือนเดิมเขาโอเค นี่แหละคือพระลักษณะของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์กำลังฉายสำแดงต่อลูกๆของพระองค์มันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะตบหน้าเรากี่ทีมันไม่สำคัญหรอกว่าใครจะเอามีดมาเสียบมาแทงเราข้างหลัง แต่มันสำคัญว่าเราปลดปล่อยความรักของพระบิดาออกมาจากชีวิตของเราหรือไม่ นั่นคือสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากที่พระเจ้ากำลังเรียกให้ลูกๆของพระองค์ได้เติบโตขึ้นในฤดูกาลนี้แม้ว่ามันจะต้องจ่ายแลกมาด้วยความเจ็บปวดแต่ความเจ็บปวดนั้นมันไม่ถึงที่สุดมันไม่ได้ถึงที่สุดเหมือนพระเยซูคริสต์หรอกมันไม่ถึงกับจะต้องไปตายบนไม้กางเขนมันไม่ถึงกับที่เราจะต้องไปถูกตรึงและเลือดไหลและตายไปในที่สุด เพราะสิ่งเหล่านั้นพระเยซูทำเพื่อเราแล้วแต่เรายอมเจ็บปวด เจ็บปวดกับบางสิ่งบางอย่างเจ็บปวดกับ สิ่งที่เราแทนที่เราจะได้เราสูญเสียมันไปเพื่อที่จะได้ดวงวิญญาณเราเห็นสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญ แบบที่พระองค์มองเห็นไหมหรือว่าเราเห็นสิ่งที่มนุษย์ให้ความสำคัญมนุษย์ให้ความสำคัญอะไร มนุษย์และคนในโลกนี้ก็ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินเงินทองกับ เกียรติอำนาจหน้าที่เกียรติเงินทองชื่อเสียงเท่านั้นแต่พระเจ้าให้ความสำคัญกับ ดวงวิญญาณ ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะเห็นเหมือนที่พระองค์เห็น ถ้าเราเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และเคลื่อนไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราจะเห็นเหมือนที่พระองค์เห็นและเราจะทำแบบที่พระเยซูคริสต์ได้ทำ แม้จะต้องถึงความตายพระองค์ก็ยอมพระองค์ไม่ต่อสู้พระองค์ไม่ตอบสนองพระองค์ไม่ตอบโต้ด้วยเนื้อหนังแต่พระองค์ทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาและเพื่อความรอดจะมาถึงเราทุกคน บางครั้งเราอาจจะต้องยอมเล็กๆน้อยๆเนาะเพื่อที่ความรอดจะมาถึงคนบางคน เพื่อที่เขาจะได้รับความรอดเราอาจจะต้องเสียน้ำมันเสียเวลา เสียนัดเสียการเสียงาน สูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ให้คนเหล่านั้นมาถึงความรอดแต่มันเป็นการสูญเสียที่คุ้มค่าเหมือนที่พระเยซูคริสต์บอกว่าพระองค์ทำสำเร็จแล้วบนไม้กางเขนแล้วมันคุ้มค่า ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าและสำคัญมากโอเค ในข้อ31นะคะ เปาโลข้อ31บอกว่ากิจการ16ข้อ31นะเปาโลกับซีลาจึงกล่าวว่าจงวางใจในพระเยซูข้อ30ข้อ30นะคะนายคุกก็บอกว่า ข้าแต่ท่านข้าพเจ้าจะต้องทำอย่างไรจึงจะได้รับความรอด เห็นไหมว่าในสิ่งที่ เปาโลกับซีลาได้ทำแทนที่เขาจะหนีไป แล้วทำให้นายคุกตกที่นั่งลำบากเขาไม่ทำ เขายอมรับความทนทุกข์นั้น เพื่อที่จะให้นายคุกได้รับความรอด จนนายคุกได้สัมผัสว่าคนกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่ไม่เหมือนมนุษย์เนื้อหนังปกติแต่คนกลุ่มนี้ทำไมมีความรักของพระเจ้าทำไมแทนที่เขาจะออกไปได้เขาไม่ออกแทนที่เขาต่อสู้ได้เขาไม่ต่อสู้เขาเลือกที่จะยอม ไอ้สิ่งที่เขาทำเหล่านี้มันสัมผัสหัวใจของนายคุก หลายครั้ง การยอมจำนนต่อพระเจ้าของเราเนี่ยมันไปสัมผัสและแตะต้องหัวใจของผู้คนโดยที่เราไม่รู้ตัวนะ แล้วสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้คนเหล่านั้นมาถึงความรอดได้ด้วย มันทำให้นายคุกเนี่ยอยากจะเชื่อพระเจ้าข้อ31บอกว่าเปาโลกับซีลาสบอกว่าจงวางใจในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วท่านจะรอดและครอบครัวจะได้รับความรอดด้วยเอเมนสรรเสริญพระเจ้า นี่แหละคือสตอรี่ทั้งหมดก็พี่น้องมีเวลาก็ไปอ่านต่อได้นะคะ ไปอ่านต่อได้นะจริงๆแล้วอาจารย์เปาโลก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้นะเพราะว่าอาจารย์เปาโลเป็นคนสัญชาติโรมถ้าไปอ่านต่อท้ายๆเนี่ยเปาโลก็เหมือนจะไม่ยอมนะว่าต้องให้เจ้าบ้านผ่านเมืองเนี่ยมาพาฉันออกไปสิฉันเป็นคนสัญชาติโรมคนสัญชาติโรมเนี่ย เขาก็จะมีอภิสิทธิ์เหนือคนสัญชาติอื่นในเวลานั้นนะคะ เขาต้องว่าความต้องให้เข้าชั้นศาลตัดสินว่ามีความผิดจริงก่อนถึงจะลงโทษได้ไม่ใช่ว่ามาถึงก็ลงโทษก่อนแล้วค่อยตัดสินทีหลังอย่างเงี้ยไม่ได้ อันนี้มันเป็นเรื่องของรายละเอียดในพระคัมภีร์พี่น้องไปอ่านเองได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันก็คือว่า ไม่ได้สำคัญนะว่า เรา จะต่อสู้ได้หรือต่อสู้ไม่ได้ไม่ได้สำคัญนะว่าเราจะเจ็บปวดแค่ไหนแต่มันสำคัญที่ว่าอาณาจักรของพระเจ้าถูกปลดปล่อยผ่านทางชีวิตของเราหรือไม่ อาณาจักรของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราการยอมจำนนต่อพระเจ้ากับการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ยมันไปแตะต้องสัมผัสกับผู้คนหรือไม่การยอมจ่ายราคาในชีวิตของเราเนี่ยมันทำให้คนอื่นมันแตะใจคนอื่นและทำให้คนอื่นอยากจะรู้จักพระเจ้า ที่เราเชื่อหรือไม่ นั่นแหละถ้ามันเป็นไปอย่างนั้นแสดงว่าเรากำลังเคลื่อนในอาณาจักรของพระเจ้าและ พระเจ้ากำลังจะยกระดับชีวิตของเรามากขึ้นถ้าคนที่ปลอดภัยอยู่ปลอดภัยไม่ได้รับปัญหาอะไรเลยชีวิตสุขสบายไม่มีปัญหาอะไรเลย แสดงว่าท่านยังไม่ค่อยมีบทบาทอะไรนะคะ ในการเคลื่อนไหวในอาณาจักรของพระเจ้ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้าเราเคลื่อนในอาณาจักรของพระเจ้าถ้าเรารับใช้พระเจ้าเนี่ยเราจะต้องถูกหินปาเพราะศัตรูที่อยู่เบื้องหลังคนเหล่านั้นน่ะคนที่เกลียดชังเราไม่ใช่มนุษย์นะ คือวิญญาณชั่วมันไม่ชอบที่จะทำให้คนได้รับความรอดวิญญาณที่อยู่เบื้องหลัง ศัตรูอำนาจมืดวิญญาณชั่วมันไม่อยากให้คนได้รับความรอดคนที่เป็นศัตรูที่แท้จริงก็คือวิญญาณชั่วไม่ใช่มนุษย์เพราะฉะนั้นอย่าให้เราต่อสู้ผิดคนให้เราต่อสู้กับศัตรูคือวิญญาณชั่ว และให้เรารักมนุษย์นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันวันนี้ค่ะ